Do you know คุณทราบไหมคะว่าสายพันธุ์ไก่ชนเนี่ยเขามีสายพันธุ์อะไรกันบ้าง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับไก่ชนค่ะ เป็นสายพันธุ์ยอดนิยมกันดีกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องไก่ชนเนี่ยเราจะต้องยกนิ้วให้กับเหลืองหางขาวกับประดู่หางดำค่ะ ซึ่งเป็นตัวท็อปนะคะ เหลืองหางขาวเขาก็มีเอกลักษณ์ก็คือ ขนหางจะสีขาวยาวพลิ้วสร้อยคอเหลืองอร่ามขาแข้งจะเป็นสีงาช้าง ดูแล้วสง่างามค่ะ ส่วนประดู่หางดำก็จะดูดุดันหน่อย แต่ก็ไม่แพ้กันนะ ตัวหนาๆกล้ามแน่นๆงอนนี่สวยงามค่ะ ขนพื้นสีดำสนิทแซมด้วยขนประดู่เงางาม เรียกว่าหล่อเข้มกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีไก่เขาหินซ้อน เป็นไก่พื้นเมืองรูปร่างใหญ่แล้วก็ยาว โตไวแข็งแรงค่ะ แล้วก็ยังมีลูกผสม CP 3 สายที่นำจุดเด่นของเหลืองหางขาวกับประดู่หางดำเนี่ยมารวมตัวกันด้วยเวอร์ชันเทคโนโลยีสมัยใหม่ เวลาคุณเลือกนะคะ ต้องเลือกดีๆนะคะ อย่าลืมเลือกจากฟาร์มที่น่าเชื่อถือได้ที่ผ่านการรับรองจะได้ไก่ตรงสายพันธุ์แท้ไงล่ะคะ